ตรน้ำหมักนะครับ
น้ำหมักเนาะ
วันวันนี้ลุงพอจะว่างสาธิตการทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
มันไม่มีนมไม่มีอะไรถึงต้องทำมันทำไม่ยากน้ำหมักก็ทำกันทั่วไปเนี่ย
เหรอ
น้ำหมักใช้นม นมน้ำเหลืองก็ได้นมขาวก็ได้ส่วนมากผมจะใช้นมน้ำเหลือง นมน้ำเหลืองขายไม่ได้เนาะ ซื้อเข้ามาโลละห้าบาทผมมาหมัก นมสามกิโล กากน้ำตาลกิโลหนึ่ง
ครับ
นะน้ำสิบกิโล
น้ำเปล่าสิบกิโล
น้ำเปล่าสิบกิโล
ก็คือหมักไว้
ก็หมักทิ้งไว้
นานเท่าไหร่ครับ
แต่ผมก็หมักไว้มาก็ตั้งสามเดือนประมาณสามเดือนก็ใช้ได้ของผมสามปียังมีเลยนะผม
ก็ก็คือหมักทิ้งยาวเลย
ใช้ยาวเพราะผมซื้อไว้เยอะไงตอนนั้น
ก็คือก็คือเวลาตอนลุงหมักสมมติมันได้แล้วเนี่ย อ่าลุงเอามาฉีดเนี่ยครับมันมันฉีดได้เลยป่ะ
ฉีดได้เลย
หรือ ก็คือไม่ต้องผสมน้ำอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหมครับ
ผสมน้ำ
ต้องผสมน้ำด้วยเท่าไหร่
แต่ส่วนมากผมไม่ไม่ค่อยได้ฉีดผมจะใช้รถเอา
อ๋อใช้รถรถโคนน่ะนะครับ
รถโคน
ครับ
ประมาณครึ่งลิตรต่อโคนถ้าใหญ่อย่างเงี้ย ประมาณลิตรหนึ่งได้ครึ่งลิตรผมจะใช้ประมาณครึ่งลิตรเล็กๆก็ใช้พอประมาณนิดหน่อยไง
อ๋อ อันนี้ก็คือลุงเอามาลดโคนมันอย่างเดียวเลยไม่ได้ฉีดแบบยอดไม่ฉีด
รถโคนอย่างเดียว ลุงไม่ได้ฉีดส่วนมากเขาจะฉีดหน้าข้าวเขาจะฉีด ใช้ฉีดเอา
อ่าฮะ
หน้าข้าวเขาก็บอกว่าได้งวงดีข้าวดีมัน
อ๋อสูตรสูตรน้ำหมักเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือมันใช้ได้กับพืชทุกชนิดใช่ไหมครับ
ทุกเรื่องนี้น้ำหมักทั่วไปใครเขาก็ทำกัน ลุงลุงก็ใช้ตั้งแต่ไม่ได้ฉีดราดลดมาตั้งแต่เริ่มปลูกมาลุงก็ลดมาเรื่อยๆเดือนละครั้งละครั้ง
ก็ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยใช่ไหมครับลุงพอลงไปเดือนหนึ่งปุ๊บลุงก็สามารถลดได้เลยใช่ไหมครับน้ำหมักนี้อ๋อก็ลดมาตลอด
ครับ ลดได้เลย ลด ลดลดลดน้อยๆตอนเล็กๆอ่ะพอโตมาใหญ่มาขนาดนี้ก็ลดได้ ประมาณลิตรหนึ่ง
ตอนเล็กๆก็ ลดเยอะไหมครับต่อต้น
เล็กๆผมก็ใช้ปริมาณ ผสมน้ำแล้วก็ลดพอประมาณไง
เออ
เรากะเอา มากก็กลัวมันตายเนาะ
<laughs> ก็อันนี้อันนี้แต่ลุงก็ต้องผสมน้ำด้วยใช่ไหมครับคือหมักหมักแล้ว
ผสมน้ำครับ ครับ
สามเดือน
ครับ
หรือเป็นปีก็ได้แล้วแต่
เป็นปีก็ได้ก็แล้วแต่
ก็คือมันไม่เน่าไม่บูดใช่ไหมครับ
ไม่เน่าไม่บูดอยู่เหมือนเดิม
อืมก็คือมันอยู่ได้ตลอด
สภาพเดิม
ก็คือพอหมักใช้งานได้ปุ๊บลุงก็เอามาราด
ครับมากลุงจะใช้บอกก็ใช้ฝักบัวเนาะ
ครับ
ก็เทลงไปในฝักบัวก็เติมน้ำไปเต็มแล้วก็มาราดรอบไง
อ่าฮะ อ๋อต่อต้นน่ะนะ
ต่อต้น
ครับ ไอ้ที่ที่ที่บ้านลุงมีมีน้ำหมักเหลืออยู่ไหมครับ
มีอยู่
เออเดี๋ยวผมไปขอไปถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
โอเคได้ครับผม
เหลือยัง ถังกว่า
ถังอันนี้ถังใหญ่อะครับนะ
ถัง ร้อย
ร้อยลิตรนะครับ
ร้อยลิตร
อืมโอเคเดี๋ยวผมไปให้ดูตามลุงไปดูที่บ้านหน่อย เวลามันออกรากยังไงเดี๋ยวผมขอมาถ่ายใหม่แล้วกันเนาะ
ได้ได้ได้ประมาณ
ประมาณประมาณสักกี่เดือนครับลุงครับผมได้
สามเดือนแหละสามเดือนน่าจะช่วยได้จะ
สามเดือนเนาะ เกือบปีใหม่อะเนาะ
ครับ
<laughs> พฤศจิกา
ครับ
โอเคเดี๋ยวประมาณพฤศจิกาอะไรเดี๋ยวผมมาถ่ายดูใหม่ว่าการแตกราก ที่เราตอนหน่อ มัน มันมันได้ผลดีไหม แล้วพอถ้ามันได้ผลดีแล้วเนี่ยลุงก็คือจะลงปลูกเลยใช่ไหมครับ
ลงปลูกเลย
อืม
หน่วยสามจะแยกเลย
อ๋อแต่อันนี้อันนี้ลุงก็ทำหลุมไว้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยครับมีหลุมทำไว้ยัง
ก็ทำหลุมไว้พร้อมเนี่ยแหละ มันพันไม่ไม่พอตอนนั้นเงินหมดไง
อ๋อทำหลุมไว้ตั้งแต่แรกแล้วอืมก็มีหลุมหลุมว่างอยู่แล้วใช่ไหมครับตอนเนี้ย
เลยจะแรกเลย หลุมว่างอยู่แล้ว
อ๋อก็คือเราเอาแยกหน่อไป
ครับ